Hey bro นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวสิงห์บลูทุกคนนะครับ อยู่กับผมบอยสกายวัยรุ่นสิงห์บลูนะ นะครับ วันนี้ก็ มาพูด reaction หลังเกมนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะ เชลซีเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็ไปเยือนเขาเลยนะครับอาเลียนอารีนาเยอรมันนู้นเลย นะครับ ผลก็อย่างที่เห็น นะครับ ก็ บาเยิร์นมิวนิกครับนำอ่า ชนะเชลซี สามหนึ่ง นะครับ โดย own goal ของชโลบาลูกแรกนะครับ อีก สอง ลูกที่เหลือเนี่ย มาจากแฮร์รี่เคน ทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเชลซีตีไข่แตกจากโคพาเมอร์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ reaction ให้ฟังนะครึ่งแรกก็เชลซีก็มีจังหวะ เขาเรียกว่า เตะบอลครึ่งสนามเลยเพื่อนผมเห็นนะ มันเตะบอลครึ่งสนาม แล้วก็วิ่งให้ใครวิ่งนะพวกกุสโต้หรืออะไรวิ่ง นะครับ แล้วก็มีโอกาสอย่างเงี้ยสองครั้งนะครับ เปิดมาให้ เอนโซนะเอนโซก็หมูหกไปสองครั้งนะ เข้าไม่ถึงลูกหนึ่งแล้วก็จับบอลนะ แล้วก็คอลัดระดับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมึงจะมาจับบอลแล้วก็แปหน้าโกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพื่อนนะ ก็ พอสองเม็ดนี้ไม่ได้เชลซีแทบไม่มีโอกาสเลยนะ ตัดมาก็ เสียบอลแล้วก็โดนเปิดเข้ามาแล้วก็ กลายเป็น own goal ของชโลบาเพราะบอลมันพุ่งมาไวนะบอลมันโดนหน้าแข้งนะ โดนนำไปลูกหนึ่งนะจ๊ะ แล้วต่อมาก็บุกอีกนาทีที่ยี่สิบกว่าๆนะเหมือนใจเริ่มสั่นนะโดนตัดบอลได้ แล้วคนที่รับกรรมก็คือ รับกรรมเลยนะ เรียกว่ารับกรรมก็คือ ไคเซโดแล้วต้องมาแก้เกมนะ บอลมาถึงแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนพลิกเข้าไปในกรอบเขตโทษ ทำท่าเหมือนจะยิงฮะแต่โดนเหมือน อ่าไคเซโดเนี่ย บอลไปได้แต่คนไปไม่ได้นะแต่ถ้าไคเซโดจิ้มบอลถึงอีกนิดนึงนะลูกนี้จะไม่เสียโทษนะพอจิ้มไม่ถึงปุ๊บเรียบร้อย นะครับ ผู้ตัดสินนะครับเป่าเป็น ลูกโทษแล้วก็ยิงเข้าไป สองเม็ดเลยนะ สองศูนย์ นะครับแล้วตัดมาอีก นาทีที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะเหมือนเชลซีมีพลังฮึดนะ โอ้โห กูสโตแม่งก็ลากอ่าโคพาเมอร์เนี่ยมันมันลากบอลมาได้ตอนที่บาเยิร์นแม่งเตะมุม ตัดตัดเกมได้แหละว่างั้นแหละ แล้วก็ กุสโตมันก็ลากมันทำชิ่งกันสองคนนะ แล้ว พาเมอร์ก็ กุสโต ตบมาให้พาเมอร์พาเมอร์ก็ปั่นไซโป้งเท้าขวาเข้าไป ไอ้เท้าซ้ายพูดผิดนะฮะเท้าซ้ายสามเหลี่ยมบนครับ ก็ ตีไข่แตกมา สองหนึ่ง ครับ แรกนึกว่ารูปเกมมันจะจะกลับมาในครึ่งหลังนะอันนี้มันจบไปแล้วครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังครึ่ง ครึ่งหลังนี่ก็ยังมาเลสกาก็ยังเชิงทรงนิ่งนะครับ ก็ หรืออาจเขาอาจจะทำได้ประมาณนั้นนะอันนี้ไม่ได้ อยากวิจารณ์อะไรเขาเยอะนะ ก็นึกว่าจะแก้เกมอะไรดีนะสำหรับ ครึ่งหลังก็ยังทรงทรง ทรงจะโดนแล้วก็โดนจริงๆนะ ก็โดน โดนโอ้โหแต่มันยังว่ามันเพรสนาทีที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ ก็แน่นอนเสียบอลกลางทางอีกแล้วเชลซีเราก็ กุโต้นะ พวกผมไม่รู้มันคิดอะไรนะมันโดนเพสแล้วมันก็จ่ายบอลคืนหลังเต็มแรงเลย และแฮร์รี่เคนมันก็เข้าทางแฮร์รี่เคนก็ คุณต้องรับสภาพครับ บอลอยู่เนี่ยแฮร์รี่เคนชอบยิงเชลซีอยู่แล้วแบบที่บอกนะครับ แล้วก็ ศูนย์หน้าแล้วแฮร์รี่เคนโอกาสไม่ต้องเยอะครับ ปั่นใส่โป้งโป๊ะเดียวเลยจบเลย จบแบบเท่ๆเลยนะฮะ ในเกมนี้ก็ สามเม็ดสามหนึ่งนะ แล้วก็มีแค่ท้ายเกมที่ เหมือนเอนโซ่ป่ะแอดแอสซิสนะ ทะลุช่องสามคนนะนี่เอนโซ่ไม่ต้องทำแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็พาเมอร์หลุดเข้าไปจิ้มผ่านนอยเออร์แต่ก็ วี อาร์ ลิฟไป นะครับก็รูปเกมก็คือ ก็ต้องยอมรับนะว่าเราไปเยือนเขา ไปเยือน บาเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ยากไม่ง่ายนะตามสถิติเนี่ย เชลซีแพ้เยอะมากนะครับแพ้บาเยิร์น นะครับแล้วก็ แบบที่ผมวิเคราะห์คลิปก่อนหน้าเนี่ยว่าเอ้ยเชลซีแม่งชนะได้แค่เต็มที่เนี่ยแมตช์ ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ถือว่าดีใจแล้วเจอบาเยิร์น แล้วก็ตามคาดครับเราแพ้ สามหนึ่งแต่ก็ ต้องมาทำการบ้านอีกหลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์เซนเตอร์เนี่ยก็ยัง เหมือนเล่นกักๆกันอยู่นะ นะครับเซนเตอร์ ก็อย่างว่าเซนเตอร์ที่จะออกบอลคล้ายๆเตียโก้ซิลวาเนี่ย ยังไม่มีนะยอมต้องพูดตามตรงนะจุดนี้ แล้วก็กุตโต้ ก็ได้ลง หลักๆเลยนะทั้งที่ลิเจมไม่รู้ว่าลิเจมเจ็บหรืออะไรนะ นะครับแล้วก็ กลางเนี่ย ที่โดนตัดเกรดเนี่ยก็คือกลายเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสที่ เหมือนจะเป็นความหวังแต่ ไม่ใช่นะครับ เอนโซอาจจะต้องเดบิวต์ตัวเองขึ้นมาอีก ยกระดับตัวเองอ่ะเพื่อนๆ คือรู้เลยว่าเกมนี้โอ้เอนโซแม่งยังไม่ได้เว้ย เสียดายเสียดายนะครับ แล้วก็ ก็มากองหน้าเนี่ยไม่รู้ลงหรือเปล่านะจูเอาเปโดเนี่ยไม่เห็นใน ในไฮไลท์นะต้องยอมรับว่าผมมาดูในไฮไลท์เลย แบบละเอียดนะก็ ไม่เห็นนะครับ แล้วก็เห็นเนโต้แวบเดียว นะครับแล้วก็การนาโชแวบเดียว นะครับเห็นพาเมอร์เนี่ย ก็คือตอนยิงได้นะครับก็คือว่ารูปเกมเนี่ยก็น่าจะ แน่นอนบาเยิร์นมิวนิกนะครับเล่นในบ้านแม่ง press โหดอยู่แล้ว แล้วบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจอตอนที่เขาเจอทีมอะไรฮัมบูร์กอ่ะเขาก็พักตัวละครมาเยอะเอ้ยพักผู้เล่นเยอะมากนะครับพักตั้งแต่ครึ่ง ครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยเขาก็เริ่มเป็นตัวออกแล้วพอครึ่งแรก ครึ่งหลังครึ่งครึ่งหลังมาเนี่ยเขาก็เป็นตัวใหม่ซะเยอะเขาก็พักผู้เล่นหลักอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อย่างว่ากอมปานีก็เหมือน experience น่าจะ เยอะกว่า มาเลสกาในหลายๆในหลายๆด้าน นะก็เลย แมตช์นี้ก็ เราแพ้ก็ต้องยอมรับครับแชมป์สโมสรโลกก็แพ้เป็น ก็ต้องนี่คือความจริง นะครับทุกทีมนะครับมันมีแพ้มีชนะ นะครับผมว่าเราเอาบทเรียนจากการที่เราแพ้ บาเยิร์นมิวนิกในครั้งเนี้ยเอามาพัฒนาตัวเองให้ พัฒนาทีมนะให้ ให้มันเก่งขึ้นแล้วก็มีความเขี้ยวลากดินมากขึ้น นะไม่ใช่เล่นบอลแบบวัยรุ่นเว้ยจะสวนกลับอย่างเดียว มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับถ้าเจอทีมเก่งๆนะครับสำหรับวันนี้นะผมบอยสกายวัยรุ่นสิงห์โบนะครับถ้าชอบการทัศนวิจารณ์ นะครับอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ประทานอภัยไว้ณที่นี้ ก็ฝากกดติดตามด้วย นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกัน ครับสวัสดีครับ